มาแม่
เอาเข้ามา เตรียมแล้วความจริง เจ้ามันแมน กู พอพญานาคเลยจุดเอาธูปเอาโศกฝันดีฝันฝันเน้นสวมมัน เขาหัวไข่ออกกับแม่นเท้าซักกับเมาทานไปอีหลีเขาบ่ได้หมดหลายดอกเพิ่นเอาไม้ให้อันหนึง สอบหนึ่งเพราะได้เป็นทานสอบหนึ่ง เออนี่เงินภูเขาเอาซื้อ ที่เอาที่ดินก็ต้องมาซื้อของเฮาพุ่น ซื้อที่ดินอันนี้ก็ซื้อที่ดินของอัน ขอโศกขอลาภเปิดทางให้ผู้ขาเด้อให้เฮงปังๆ เอานี่ซื้อซื้อบน
พวกนั้นเขาเว้าไปซื่อๆพวกที่เขาเขียนมาเขา
เปียเออ
โอ้เขา
บอกฮู้อืมต้อง
คอยเบิ่งนับตักผู้ขาขอโศกซื้อลาภนี่เงินเก้าบาทซื้อสิ ซื้ออันนั้นซื้อทางบ่มันบังมัน
คือเอาเลขหรือแนวอื่นนะคะ
หูบังตาให้โชคให้หมานมืออื่นนี่แหละ
ผู้ใดแล้วก็ลงเฟซ เอาลงคลิปในเฟซนะ
เงินเก้าบาทครับ
ทำอะไรก็ได้ขอให้มีความสุข
แม่นบ่
เออ
ขอลาฝันเห็นสายฝนเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดสายฝนก็ขี่มอเตอร์ไซค์เป็นละเนาะก็ว่า มึงมามือได้ใช้ฝนว่ะ อันสิไปเกี่ยวข้าวกับยายจิต
ละโอดหัว ตะพรกินอะไร
กินกาแฟนมนมสดค่ะ แล้วเธอล่ะคะ
กินกาแฟ
ถ้าสมมติละลินนะนะแล้วเธอล่ะ
กินกาแฟ
โอ้ย
กินกาแฟอะไร
โอ้ให้จุดไว้หน่อยก่อนยังพอเอ้ย
เอาของสวยมาแบ่งป้าหน่อยสิ
แม่ธรณีก็ดี
<laughs>
อ้าวขอสุขขอลาบเด้อเงินเก้าบาท
ป้าหลานคู่นี้น่ารักนะ
ซื้อชีวิตบนเปิดดวงเปิดทางมันยังคือบางคัดคัดมันได้หน่อยหะนะมันตัวนี้มันได้หลายมันบ่ได้หะนะ
ใช่ไหม
มันได้หกล้านสิไปเที่ยวไปสั่ง คุณว่าใคร <laughs> บ่บ่ได้หรอลอตเตอรี่บ่ได้ซื้องวดนี้
สาธุนะยายเนาะให้ได้หกล้านนะลีเนาะ
ว่าบ่ได้ซื้อลอตเตอรี่งวดงวดหน้าจะเอาใหม่ขายติ๊บซะก่อน งวดนี้เอาแบบสามตัวอัน รางวัลที่หนึ่งก็พอ กับเลขสองตัวก็พอซะก่อน งวดหน้ายังเอาใหม่
ครับอันนั้นให้เขาตัวโก้เอ้ย
มีแฮง มาโก้มันได้แล้วสาหาสามมันลมมือนะก็เอาแน่นอนกูจุดล่ะ
จะซื้อไปห้าสาม
จุดธูปอันนี้เด้อบอก ขอให้โชคให้ลาภเงินเก้าบาทนี่ซื้อเปิดโชคเปิดดวงเด้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เปิดโชคเปิดลาภขอโชคขอลาภเฮงๆปังๆรวยๆเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมเอ้า คือไหลลงจังสิถือเพิ่นแต่ตุกเลยอยากเอาลงใส่ขี้ดินบ่
ค่ะพรุ่งนี้นะคะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอ้าวสู้เปิดดวงเปิดเฮงเฮงเฮง
เดี๋ยว มัน
อย่ามันคัดบ่ได้ก็เอาเงินนี่แหละเก้าบาทฟาดนี่โลด เจ้าที่เจ้าทางเจ้าแม่ธรณีก็เด้อหันเด้อจุดธูปจุด ถ้ามันสูงมันนั่นสามตัว
พระพรถ่ายรูปเรา น้องแพร
รางวัลที่หนึ่งแล้วก็ที่ได้ถวายพระวาน
พระพรถ่ายรูปเรา
เอา นะโมตัสสะภะคะวะโตหยาดน้ำให้แม่เทวดาเด้อนะโมตัสสะภะคะวะโต
ไม่ได้เพิ่งส่งไปเลย
บอกบ่อยๆขอเจริญรุ่งเรืองชีวิตรุ่งเรืองหนึ่ง
ร้อน
ตะโตนะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะพระ เทวดา โหตุ พิมานิ พิมาภา
ขอเด็ดๆนะคะสามตัวตรงๆค่ะ
ผู้ โททุกดาด้วยเด้ออ้าว เป็นสุขกันนี่เฮงๆปังๆรวยๆ จุดธูปนี่แหละเพิ่นผู้ซื้อเพิ่นก็มาให้ก็เอาดวงมาให้กว่า มันก็กลับมาแล้วเขาซื้อ
ส่งมาให้แม่เองนะเนี่ย
เขาซื้อของเขาหลายเขาก็ถึงดวงเขาก็ส่งโหธูปมัน
อยู่ดีๆไม่ได้ซื้อ
ร้อยล้านพุ่นเอ้ย
แล้วเราก็มาดูตอนที่เขาไหม้เหรอใช่ไหมยาย
เออ
นั่งดู ถ้า
นางเขาเดี๋ยวกันไปนั่งอยู่ห่ม
ถ้ามา เหรอ
หน้าบ้านเขา
หนูจะไปกินข้าวเช้าก่อนยังไม่ได้กิน
โอ้ครับผม มันเถื่อบักงัวควายมาติเด้ยดูนอะไรบ่ได้เลย
เหรอ
เอานั่น
เออมันมีกระถางเรานะแพรว่า
ยังบ่ติดอีกแล้วก็ดี อืม ที่กระถาง เอาขี้ดินใส่สนอนเนาะอันบ่บ่ได้แล้วน้ำ
ที่ก็เทน้ำทิ้งเลยยาย
หัว หัวคือเลขหกเลย
มันสิออก
เอาออกแล้วเหรอคะห้าสี่ นี่นะ ทุกคน
แล้วมันดินพังก่อนมันดินเนี่ยนั่นพัง
นี่ค่ะดูนี่เพิ่งออกสองตัวนะคะได้สองตัวค่ะรออีกตัวหนึ่งค่ะมาดู
อืม
ดูสมุนค่ะ ไม่ถ่ายไม่หมดเลยเพราะว่ามันลงนานก็ได้
อืมมันเลย
เอาทุกช็อต
เอาสาวสาวตรงสุดท้ายนั่นว่าไปวะพูดไปเป็นตามาเบิ่งคักเด้อไปวะ
เดี๋ยวหนูจะมาดูตอนสุดท้ายอีก
ตัวตัวเดียวกันแน่ สี่เก้า
นี่ค่ะเลขที่ได้ค่ะ
วันนี้ก็ห้า เก้าสี่
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะทุกคน
นี่นะแล้วก็ซับลงมาแบบนี้แบบนี้เอาหก
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ
เอาหก เอาสี่หกห้าเนาะสี่ห้าหกนี่
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะทุกคน
เออมันตรงบ้านเลขที่เลย
เลขที่ได้ค่ะทุกคน
นี่ขาวนี่ หลักมันเป็นจริงค่ะ ตรงนี้มันมันจะออกอันนี้สิบหกตุลาเนี่ย